ศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเป็นประธานแถลงข่าวในวาระครบรอบหนึ่งปีธัชชากับการพัฒนาสังคมมนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศพร้อมปาฐกถาพิเศษหนึ่งปีธัชชากับการขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ครั้งสำคัญของประเทศพร้อมกล่าวด้วยว่าประเทศมีประวัติศาสตร์อดีตและโบราณคดีที่ย้อนกลับไปได้ สองพัน ถึง สามพัน ปีซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับคนไทยและเป็นเรื่องที่กำลังพยายามเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยโดยขณะนี้กำลังจะมีการทำหนังทำคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดีของประเทศที่ย้อนกลับไปถึง สองพันห้าร้อย ปีและถอยมาจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีและ เจ็ดร้อย ปีซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หากมีการศึกษาโบราณคดีและประวัติศาสตร์ให้ลึกซึ้งอย่างที่ธัชชาทำมาได้ก็จะบอกได้ว่าแต่ก่อนในยุคสุวรรณภูมิเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามขอให้ธัชชาเดินหน้าต่อไป
สิ่งนี้แหละที่ทำให้ประเทศไทยเป็นชาติที่มีเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์มีมรดกทางอารยธรรมหรือทางวัฒนธรรมที่ดีเป็นอันดับเจ็ดของโลก
นอกจากนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวด้วยว่าการขับเคลื่อนธัชชาหนึ่งปีที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมากในสองมิติโดยขณะนี้มีกว่า สี่สิบ หน่วยงานที่มาร่วมการดำเนินงานส่วนในระยะที่สองจะเป็นการขยายเครือข่ายออกไปและจะเป็นระยะของการเก็บเกี่ยวงานรวมทั้งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นด้วยคณิษฐาลือสัตว์รายงาน